โอเค วันนี้เราจะมาทำการสอน Set up Facial Motion แบบนี้นะครับ ของ metahuman แบบง่ายๆผ่านทางแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Live Link Face แอปพลิเคชันที่สามารถทำการ mocap หน้าของเราส่งตรงไปยัง Unreal Engine แบบง่ายๆกันนะ อันดับแรกเลยสิ่งที่ต้องเตรียมตัวก็คืออุปกรณ์ของ Apple อย่าง iPhone หรือไม่ก็ ipad ที่รองรับแอปพลิเคชันนี้ เช็คง่ายๆนะครับ ส่วนมากจะเป็น iPhone X ขึ้นไป หรืออุปกรณ์ที่มีการติดตั้งกล้อง TrueDepth ติดอยู่ จะสามารถใช้โปรแกรมนี้ได้ อันดับ สอง ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพียงแค่คอมพิวเตอร์และ iPhone หรือ ipad ของคุณนะครับ ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตจากเราเตอร์ตัวเดียวกันนะ สุดท้ายก็โปรเจกต์ Unreal เวอร์ชัน สี่จุดสองหก ขึ้นไปนะ เพราะว่าเป็นเวอร์ชันที่ support กับ metahuman นั่นเอง เอาล่ะ มาเริ่มกัน ขั้นแรกเลยก็คือเข้าไปเปิดปลั๊กอิน สอง ตัวนี้นะครับ Apple เอ อาร์ Kit แล้วก็ Apple เอ อาร์ Kit Face Support ต่อมาเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Live Link Face แล้วก็กดที่เครื่องหมายฟันเฟือง จะมีเมนูต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย จะมีเมนูที่ชื่อว่า Live Link กดเข้าไปแล้วก็ทำการกรอกชื่อ subject name ที่เป็นชื่อของ iPhone หรือ iPad ของเราก็ได้ จะตั้งอะไรก็ได้ ขอแค่เพียงให้รู้ว่านี่คือของเรานะ แล้วดูที่ Target ครับทำการ add target เป็นเลข ไอ พี ของเราเตอร์ของเรา วิธีดูเลข ไอ พี นะให้กลับไปที่คอมพิวเตอร์แล้วก็ง่ายๆเลย คลิกขวาที่อินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ไปที่ Internet Setting กดเข้าไปที่ Property เลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเจอ ไอ พี วี โฟร์ อยู่ ก็ใช้ address ตัวนี้แหละครับในการ add target เข้าไป อย่าลืมเปิดกล้องหน้าที่เครื่องหมายรูปกล้องขวาบน แล้วก็สังเกตว่ามีตัวอักษรว่า right หรือเปล่า ถ้ามี right แล้วก็กลับมาที่ Unreal Engine โฟร์ ใน Unreal Engine ทำการลาก Blueprint ของ metahuman ที่เราสร้างขึ้นมา ซึ่ง Blueprint นี้ก็จะอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันกับ metahuman ที่เราทำการ Import เข้ามานะ ซึ่งถ้าใครยังไม่รู้วิธีการ Import หรือว่าการ Set up metahuman แล้วก็กดเครื่องหมายตัว i ขวาบนได้เลย ต่อไปทำการหา Facial Anim Blueprint ของ metahuman ซึ่งจะอยู่ในโฟลเดอร์ metahuman slash common slash face เข้าไปจะเจอกับ Anim Blueprint อันนึงที่เป็นรูปหน้าคน ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมา ไปที่แท็บ Detail หรือว่า Anim Preview Editor ก็ได้ จะเห็น Component ที่ชื่อว่า Default อยู่ ในแท็บนั้นนะครับ เราจะมี L-Link Face Subject อยู่ ให้ทำการเปลี่ยนเป็นชื่อ iPhone ของเรา ให้ลองกด Play ได้เลย แล้วจากนั้นก็เช็คดูซิว่าหน้าของเราได้ขยับอยู่ไหม ถ้ามันยังไม่ขยับนะ ให้เข้าไปที่ World Outliner แล้วก็เข้าไปที่ Blueprint ของเรา จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนะ เลื่อนลงมาที่แท็บของ Detail แล้วก็ไปที่ Component ที่ชื่อว่า Default แล้วก็เหมือนเดิมครับ เช็คไปที่แท็บ Default นะครับ แล้วก็ L-Link Face Subject ดูซิว่าโทรศัพท์มือถือของเราได้เชื่อมอยู่ไหม ถ้ายังไม่ได้เชื่อมนะ ก็ทำการเลือกโทรศัพท์ของเราได้เลย ลองกด Play ดูอีกครั้งหน้าของเราควรจะขยับได้แล้วนะ แล้วเราก็ลองเช็ค A E I O U แล้วลองแลบลิ้นดูได้เลยครับว่าหน้าของเราทำงานปกติหรือเปล่าแบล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 โอเค ถ้าเราอยากให้หัวเราหมุนได้นะ เข้าไปที่ default เหมือนเดิม เราจะเห็นเมนูที่ชื่อว่า L-Link Face Head นะครับ Component ตัวนี้จะทำให้หัวของเรา rotate ตามหัวที่เราโยกในโทรศัพท์มือถือ กดติ๊กถูกได้เลย เท่านี้เราก็จะได้ Face Capture มาเล่นแบบง่ายๆแล้วครับ เชื่อเลยว่าถ้าคนที่ทำตามตอนนี้หน้าตาของตัวละครทุกคนนะครับ ก็คงจะอยู่ที่หน้าตาแปลกๆ ปากจะเผยอเผยอนิดหน่อยใช่ไหม วิธีทางแก้ง่ายๆนะครับ กลับไปที่ Live Link Face กดเครื่องหมายฟันเฟืองขึ้นมาเพื่อเข้าไปที่ Setting แล้วก็เช็คซิว่าเมนู Calibration นั้นได้ Enable อยู่หรือเปล่า เมื่อเรา Enable แล้วให้ออกมานะครับ จะเห็นเครื่องหมายฝั่งขวาล่างนะครับ จะมีเครื่องหมายบวกอยู่ ให้เราทำการกดแล้วก็จะมีเวลานับถอยหลัง ตรงนี้ให้เราทำหน้านิ่งๆแบบ Natural Face นะครับ คือแบบทำหน้าเหมือนถ่ายบัตรประชาชนนะครับ หน้าเฉยๆ แล้วก็อยู่นิ่งๆ จนเมื่อเวลานับถอยหลังครบแล้ว มันจะทำการถ่ายภาพเราเก็บไว้นะครับ ให้เราทำการกลับไปที่ Unreal Engine ก็จะเห็นได้ว่าหน้าของตัวละครของเราก็จะมีความตรงกับหน้าของเราจริงๆแล้ว แค่นี้คุณก็สามารถเอา Data ของหน้าของคุณไปทำอะไรก็ได้นะครับ ใน metahuman ใน Unreal Engine ถ้าเราเอามาเทียบกับโปรแกรม FACEWARE Studio โปรแกรมที่ผมเคยรีวิวแล้วก็ test ไปเมื่อก่อนหน้านี้นะ จะเห็นได้ว่าทางฝั่งของ Live Link Face ทำได้ดูดีกว่ามากเลย โดยพลังของกล้อง TrueDepth นะครับทำให้ข้อมูลของหน้าเราที่ถูกเก็บไปใช้ใน Unreal Engine เนี่ย มันค่อนข้างแม่นยำกว่าของ FACEWARE Studio ที่เก็บข้อมูลผ่านทาง Image Process นะครับ ผ่านเว็บแคมได้ค่อนข้างมากเลย แถมอีกอย่างนะครับ ข้อดีของมันคือมันแลบลิ้นได้ด้วย เออ ซึ่ง FACEWARE Studio ทำไม่ได้นะครับในฟีเจอร์นี้ และอีกข้อดีหนึ่งก็คือฟรีด้วยครับ สิ่งเดียวที่ไม่ฟรีก็คือต้องไปหาซื้ออุปกรณ์มาใช้เองนะ โอเคครับสำหรับคนที่ดูจนมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่ดูนะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อคนที่สนใจไม่มากก็น้อยเลย และถ้าคลิปหน้าเรามีทริคอะไรดีๆอย่างนี้อีกเราก็จะมานำเสนออีกครั้งนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจากลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะ ช่วงนี้อาจจะได้ลงคลิปน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าด้วยความที่มีปัญหากับช่องปากที่ไปจัดฟันมาเนี่ยทำให้แบบพูดลำบากมากเลย ถ้าเรามีอะไรแบบนี้อีกเราก็จะมาทำให้ดูอีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบาย